ก็ในโครงสร้างนี้เป็นคำสั่งระดับชาตินะครับ ส่วนที่หนึ่งก็เป็นทานนะครับ มีส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะ ข้อ สองจุดหนึ่งจุดสาม ผู้นำศาสนาในจังหวัดของเราได้ จังหวัด
ต้องรายงานด้วยเวลามัน
ท่านอัยการจังหวัดนะครับ ท่านผู้บังคับการตำรวจภูธร ท่านประธานสองตั้งอนุกรรมการพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ของจังหวัด
ก็คือเอา ตัวเนื้องานให้ที่ประชุมได้เห็นชอบในตัวร่างแผน และเมื่อเห็นก็ได้ ให้ทางเราเนี่ยเสนอความเห็นชอบในเรื่องของการโอนงบประมาณหรือในเรื่องของ
และมีกรรมการบริหารกองทุนต่างหาก
ต่างหากค่ะท่าน ต้องมีการใจที่จะทำเนี่ยค่ะสามารถขอรับไปที่กองทุน
ส่วนราชการ
ได้ อีกสี่ข้อก็คือส่งเสริมและพัฒนาองค์ความรู้เพื่อสนับสนุนการผลิตสื่อและปลอดภัยและบูรณาการของทุกภาคส่วน ภาคประชาสังคมภาคเอกชนเนี่ยมีความสำคัญยิ่งนะคะในเรื่องของการขับเคลื่อน
สื่อที่สร้างสรรค์เพื่อการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับประชาชนนะครับ ตอนในยุคนี้สื่อ
ละสามหมื่นบาท
ปีปีหกสองเนี่ยหกโครงการสาม
ค่ะ
ก็มานับหนึ่งกันใหม่ในปีนี้ก็แล้วกันนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะวาระที่ สามจุดหนึ่ง นะคะจะเป็นเรื่องของพระราชบัญญัติ
แล้วงบประมาณที่เราทำทำแผนงานโครงการเนี่ยก็ไปขอเงินกองทุนนี้ใช่ไหม
ในส่วนที่เราแบบอื่นก็ก็มีสิทธิ์เข้าได้ได้บ้างค่ะท่าน
ดังนั้นแผนงานที่เราจะประชุมทำกันเนี่ยก็
เป็นเลขาอยู่เป็นผู้ช่วยเลขาอยู่อะค่ะ เท่าที่ดูในที่ประชุมนี้ก็น่าจะไม่มีท่าน
นี่ไงที่ ก็มีนิยามคำจำกัดความนะครับ เรื่องสื่อหมายถึงอะไรสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์หมายถึงอะไร